ดูน้องจันเจ้าอาบน้ำกันนะคะ นะคะ น้องจันเจ้านะคะ ตื่นเช้ามาอาบน้ำนะคะขัดถูชวีวันนะคะคุณยายน้องจันเจ้านะคะ กับพ่อควานนะคะ
มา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  มามามา
พาแม่ๆมาชมน้องช้างกันนะคะ มาชมน้องช้างอาบน้ำกันตอนเช้านะคะ พ่นน้ำด้วยนะคะมีพ่นน้ำด้วยนะคะ
ดีบัก
ช้างเด็กก็ สอนเอานะคะสอนได้นะคะช้างเด็กนะคะ น้องเคยทำนะคะแต่ว่านานแล้วนะคะ พอมาอยู่กับแม่ควานน้องก็ไม่ได้ทำนะคะเมื่อก่อนน้องก็เป็นช้างโชว์นะคะ
เอา
โอ้ สาดน้ำมาฝั่งนี้ด้วยนะคะเปียกหมดเลยนะคะคุณ น้องจันเจ้านะคะ
เอา
อ๋อ เล่นน้ำนะคะ น้องเล่นน้ำอาบน้ำนะคะเย็นสบายนะคะตอนเช้าๆนะคะ
ไปไป
น้องก็จะมา อยู่ตรงนี้นะคะตอนกลางวันน้องจะอยู่ตรงนี้นะคะ ต้นสับปะรดนะคะตัดมาใหม่ๆเลยนะคะให้น้องนะคะ นะคะ ตอนเช้าๆนะคะน้องก็มาอยู่ตรงร่มตรงนี้นะคะกลางคืนน้องก็อยู่ข้างบนนี้นะคะนอนอยู่ข้างบนนะคะ นอนอยู่ข้างบนนะคะคุณยายจัสมินคุณยาย บัวทองนะคะ น้องจันเจ้านะคะจะนอนพักอยู่ข้างบนนะคะ คุณยายออกัสด้วยนะคะพักอยู่ข้างบนนะคะ ตอนกลางวันก็มาอยู่ตรงนี้นะคะ น้องๆยายๆของเรานะ มาอยู่ตรงร่มตรงนี้นะคะที่พ่อคอนนะคะทำสแลมไว้ให้นะคะ มากินหญ้าอยู่ตรงนี้นะคะน้องช้างของเรานะคะ
ผูกไปผูกดื้อดึงแสลมลงครับ เราก็นี่ ดึงจะได้
ต้องผูกขาไว้ข้างหนึ่งนะคะน้องดื้อนะคะ ถ้าไม่ควรต้องอยู่เฝ้าตลอดเวลานะคะน้องจันเจ้านะคะไปไหนไม่ค่อยได้นะคะน้องชอบดึงสแลมมาเล่นนะคะ ชอบดึงสแลมข้างบนขึ้นมาเล่นนะคะ ดึงนะคะ เล่นชอบเล่นนะคะเด็กน้อยนะคะเด็กน้อยขี้เล่นนะคะขี้ดื้อนะคะ
ย่าง
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมารอชมคุณยายจัสมินนะคะคุณยายจัสมินของเรานะคะ จะมาแล้วนะคะ คุณยายจัสมินของเรามาแล้วนะคะสวัสดีนะคะ Good morning นะคะ Good morning นะคะคุณยายจัสมินนะคะสาวสวยของเรานะคะมาแล้วนะคะ สาวสวยของเรานะคะ
น้ำอะไร มา
จันเจ้าสวัสดีหน่อยเร็ว
สวยเร็ว
สวัสดีจ้าสวยเร็ว
สวยเร็วจ้าสวยเร็ว
จ้าสวยเร็วจ้าสวยเร็วสวัสดีค่ะ
คุณค่าเร็วสวยเร็ว สวย สวยหน่อย
กำลังทานนะคะ กำลังทานอยู่นะคะให้สวัสดีอะไรนะคะ
เร็วสวย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณยายสวัสดีสิ ไม่ได้นะคะคุณยายไม่ได้นะคะ ได้ยินเสียงแม่ควานนะคะ คุณยายได้ยินเสียงแม่ควานนะคะนึกว่าจะมาป้อนกล้วยนะคะคุณยายนะคะ นึกว่าแม่ควานจะมาป้อนกล้วยนะคะ เดี๋ยวค่อยทานนะคะคุณยายเดี๋ยวอาบน้ำเสร็จก่อนนะคะ นี่ได้ยินเสียงแม่ควานนะคะรู้นะคะว่าควานแม่ว่าแม่ควานต้องมาป้อนผลไม้ทุกเช้านะคะทุกวันนะคะคุณยายนะคะรู้นะคะรู้นะคะ รู้ว่าต้องได้ทานผลไม้แน่ๆนะคะได้ยินเสียงแม่ควานนะคะ แล้ววันนี้ป้อนยาคุณยายอีกนะคะวันนี้ป้อนยาคุณยายนะคะแล้วก็ป้อนคะแนนนะคะ ของคุณพ่อใจดีใจบุญนะคะที่เติมคะแนนเข้ามาให้คุณยายนะคะ พาคุณยายอาบน้ำนะคะถัดอาบน้ำนะคะคลายร้อนก่อนนะคะขัด อาบน้ำให้คุณยายก่อนนะคะคุณยายจะมาหาแม่ควานอย่างเดียวเลยนะคะ นึกว่าแม่ควานจะมาป้อนผลไม้นะคะ อาบน้ำก่อนกันก่อนนะคะจะได้เย็นๆนะคะสบายใจนะคะ ขัดทูชวีวันนะคะขัดทูชวีวันนะคะ เย็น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 นะคะ ร้อนนะคะ อากาศร้อนนะคะ อาบน้ำให้คุณยายนะคะคุณยายจะได้เย็นๆนะคะสดชื่นนะคะตอนเช้านะคะ ตามคุณยายไปเลยนะคะ ไปแล้วไปแล้วนะคะริ้ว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 ไปแล้วนะคะตื่นไปแล้วนะคะตุ้มตุ้มไปแล้วนะคะ <laughs> นี่สับปะรดคุณยายนะคะ มาถึงที่แล้วนะคะ ทานสับปะรดนะคะต้นสับปะรดนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคุณพี่คุณแม่จ๋านะคะสวัสดีนะคะ